ตรงนี้ก็ใกล้ถึงด่านแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาจะมีประกาศเป็นสามภาษา ภาษาเวียด ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษา ขแมรนะครับ หรือภาษาเขมรนั่นเอง นะครับ ก่อนจะถึง ข้ามด่าน ของเวียดนามนะครับ ตรงที่มอกไบนะครับ จังหวัดข้ามไปน่าจะไปจังหวัดสวายเรียงนะครับของเขมร
Kumho Samco xin kính chào quý khách. Sau năm phút nữa, xe Kumho sẽ đến cửa khẩu Mộc Bài và Bà Vẹt để làm thủ tục xuất nhập cảnh. Sau khi làm thủ tục xong, mời quý khách lên xe. Xe Kumho sẽ chở quý khách đến trạm dừng và nghỉ ngơi trong vòng hai mươi phút. Khi xuống xe, quý khách vui lòng ghi nhớ số xe và giữ gìn tư trang hành lý cá nhân của mình. Xin chân thành cảm ơn quý khách. Ladies and gentlemen, about five minutes later, Kumho bus will arrive at Mộc Bài and Ba Vẹt border gates to make the immigration procedure. After completing the procedure, you please come back and get in on the bus. We will take you to the stopping place and you can take a rest for twenty minutes. When getting out of the bus, you please remember the bus number and keep your private property carefully. Thank you very much.
សូមគោរពអស់លោកលោកស្រី ប្រហែលប្រាំនាទីទៀតឡាននឹងទៅដល់ព្រំដែនមកបាយបាវិតដើម្បីធ្វើដំណើរបត់បែបឆ្លងដែនក្រោយធ្វើបត់បែបឆ្លងដែនរួចហើយសូមអញ្ជើញអស់លោកលោកស្រីឡើងឡានធ្វើដំណើរបន្តទៅដល់ហាងបាយសុខានិងឈប់សម្រាកម្ភៃនាទីទៅដល់មុនពេលចុះពីឡានសូមអស់លោកលោកស្រីជួយចាំលេខឡាននិងរក្សាអីវ៉ាន់របស់ផ្ទាល់ខ្លួនផងសូមអរគុណ។
ก็เดินมาขึ้นรถที่เขาจอดรออยู่นะครับ ก็ผ่าน ขั้นตอนมาแล้ว เขาก็ โหนี่สวยมากครับ เป็นเสาสวยเลยนะฮะ เป็นลาย ลวดลายเสานี่มาจากเขาเรียกว่า ภาษาโบราณคดีเขาเรียกว่ากองมโหระทึกนะฮะ จะเป็นกองโลหะ สำริดนะครับ เดี๋ยวผมไปขึ้นรถก่อนนะครับ ก็ ขั้นตอนการตรวจเขาก็ถ่ายรูปไม่ได้นะครับ ก็ เราก็จะเดินมาแล้วก็ผ่านช่องจุดตรวจ เจ้าหน้าที่รถเนี่ยเขาก็จะเตรียมให้นี่ข้างรถนะครับ ไปพนมเปญนะฮะ เตรียมให้เราเดินผ่านไป นะครับ แล้วเราก็ไปรับ จะเรียกชื่อแล้วก็ เรียกชื่อเรา แล้วเราก็เดินผ่านตรงช่องเจ้าหน้าที่ไป คือบริษัทรถเขาจะจัดเตรียมให้เรา ก็สะดวกกว่านะฮะ เสร็จแล้วเขาก็จะเตรียมใบกรอกเข้าเมืองของเขมรไว้ให้เรียบร้อยด้วย แถมยังกรอกให้ด้วยนะฮะ นี่ครับก็จะเตรียมใบกรอก เอาไว้ อันนี้เดี๋ยวจะเข้า กัมพูชาต่อไปครับ ตอนนี้ขึ้นมาบนรถแล้วเดี๋ยวก็กำลังจะข้ามไปที่ ฝั่งพนมเปญเอ้ยไม่ฝั่งกัมพูชาครับ นี่มีรถรับจ้างสไตล์เขมรอยู่นะฮะก็จะเป็นคล้ายๆมอเตอร์ไซค์ พ่วงรถม้าเนี่ยอย่างเงี้ย
Thấy này mất xe nó chạy vô đó bên tay đó mới
นี่ครับ
vô Củ Chi ở Vịnh mốt em đi cũng qua nó về
เข้าเขตเขมรนะครับ เขตกัมพูชา
đây nó không lái nó chật chội quá.
นี่เขาจะเป็นโอ้โหเหมือนเป็น เป็นวัดเลยนะครับเนี่ยศิลปะ ข้างหลังเห็นมีป้ายคาสิโนอยู่แต่ไกลนะครับฝั่ง เขมรเนี่ยมีคาสิโนรองรับนักท่องเที่ยวเวียดนามเนี่ย ออกมาแล้วครับตรงนู้นรถก็จอดรออยู่นะฮะ แล้วพ้นนี้ก็พ้นด่านก็เป็นชายแดนเขมรก็จะมี คาสิโนแล้วก็ hotel นะ จะเห็นว่าช่วงเวลาไล่เลี่ยกันเนี่ยจะมีรถ แคนโบเดียเวียดนามนะครับรถที่ เนี่ยครับนี่ก็แคนโบเดียเวียดนามเหมือนกันรถข้ามแดนเนี่ย ผ่านมาเยอะนะครับมาจอดไล่เลี่ยกันเพราะว่าเป็นเที่ยวแปดโมงเช้าออกมานะครับ เห็นว่าการเดินทางเนี่ยในประเทศ เอ ซี นะฮะ เขาก็เดินทางกันเป็นเรื่องปกตินะครับ เรื่องทางถนนทางอะไรไม่จำเป็นต้องบินอย่างเดียวนะครับ การเดินทางทางบกนะมีเยอะเลยนะฮะ นี่ครับพ่อค้าแม่ค้ามาขายแล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นพวกคาโก้นะครับพวกสินค้าคอนเทนเนอร์ก็จะแยกโซนต่างหาก เดี๋ยวก็ไปต่อครับ กำลังออกจากด่านชายแดนม็อกไบนะครับไปบาแวะเอ่อม็อกไบบาแวดที่ ชายแดนเวียดนามกัมพูชานะครับแต่ว่า ยังไม่ออกตรงนี้ก็ยังเห็นนะครับ คาสิโนนะครับแล้วก็มีที่กำลังนู้นกำลังก่อสร้างนะฮะ เพราะว่ากฎหมายเวียดนามก็คล้ายๆกับกฎหมายไทยนะครับเขา ให้การพนันผิดกฎหมายในประเทศนะครับแต่ว่าตอนนี้เขาก็เริ่มเปิดแล้วนะครับมีการสร้าง คาสิโนตรงที่ชายหาดบุกเบิกใหม่เหนือเมืองหวงเต่าไปหน่อยนึงนะฮะ แต่ว่านี่ก็คือฝั่งเนี้ยครับเห็นไหมครับมีคาสิโนทั้งนั้นนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็รองรับนักท่องเที่ยวเวียดนามนะครับ ก็คือถ้าคล้ายๆกับในยุโรปอะครับก็คือถ้าประเทศไหนเนี่ย ไม่มีคาสิโนในประเทศเนี่ยก็จะมีการตั้งอยู่ในประเทศใกล้ๆนะครับ นี่ครับนั่นเป็นด่าน กัมพูชานะครับตอนนี้ พ้นด่านนะฮะกำลังจะออกพ้นด่านนะฮะนี่ก็ จะเป็น คาสิโนนะครับ อันนี้รถคอนเทนเนอร์เพราะมีโรงงานอยู่ฝั่งนี้เยอะนะครับมาใช้โควต้าการผลิตอุตสาหกรรมของเขมรไปส่งขายประเทศยุโรปและอเมริกา ครับ Royal Casino นะฮะ Emperor Hotel Casino นะฮะ
Rồi sắp tới quán cơm sắp ra, chúng ta sẽ dừng chân hai chục phút để ăn cơm.
อ่าเขาพูดว่าถึงเวลากินข้าว เดี๋ยวเขาจะจอดแวะ อันนี้เลอมาเก๊าขับนะฮะ เลอมาเก๊าขับโอ้โหคำใหญ่เลยไม่รู้ว่าทุนจากมาเก๊าหรือเปล่าครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ทุนคาสิโนจากมาเก๊านี่เขาย้ายกำลังย้ายฐานออกจากมาเก๊ากันนะฮะ New World Casino ฮะ เมื่อกี้มีป้ายบอกพนันฟุตบอลนะครับ football betting ฮะ โอ้อันนี้ หน้าตา อลังการมากครับเนี่ยฮะ ชื่ออะไรนี่ฮะไททันนะฮะไททัน ไททัน แล้วก็มีอะไรเนี่ย ก็เป็นเมืองตรงนี้ เหมือนเมืองที่เกิดขึ้นมาเพื่อรองรับ ธุรกิจคาสิโนโดยเฉพาะนะครับ อาจจะต่างจากปอยเปตตรงนั้นของฝั่งติดกับตลาดโรงเกลือของไทยนิดนึงเพราะว่า ของไทยตรงนั้นเนี่ยจะไอ้ปอยเปตตรงเขมรตรงนั้นเนี่ยจะมีเรื่องการเดินทางการค้าขาย มิติอื่นๆขึ้นมาเยอะนะตรงนี้จะเป็นเรื่องคาสิโนอย่างเดียว อันนี้เหมือนกับจะเจ๊ง กับหลายร้านร้านอาหารก็จะมีชื่อป้ายเป็นภาษาเวียดนามด้วยนะครับ ก็เมือง คาสิโนนะครับชายแดนเอ่อมอกไบบาแวต นะฮะ ระหว่างเวียดนามกับกัมพูชาครับผม